พระคาถาทิพยโอสถ พุทธังเป็นยาธัมมังรักษาสังฆังให้ เมื่อจะเริ่มภาวนาครั้งแรกให้ตั้งนะโมสามจบเสียก่อน แล้วว่าพระคาถานี้ขณะภาวนาต้องตั้งใจว่าพระคาถาให้จบในอึดใจเดียว ว่าจบแล้วต้องกลืนน้ำลายโดยผู้ป่วยต้องเชื่อมั่นว่าได้กลืนทิพยโอสถเข้าไปเพื่อรักษาโรคของตน เมื่อภาวนาทุกครั้งก็ให้กลั้นหายใจกลืนน้ำลายทุกครั้งยิ่งมากครั้งก็ยิ่งได้ผลเร็วมากขึ้น พระคาถานี้ใช้ได้เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยทุกประเภทยิ่งเป็นโรคภายใน ประเภทปัจจุบันเช่นหน้ามืดวิงเวียนเป็นลมปวดท้องเสียดหน้าอกด้วยแล้วจะเห็นผลในทันทีเลยทีเดียว ได้เคยแนะนำให้ผู้เอาไปใช้ได้เห็นผลมาหลายพันรายแล้วดีนักเล พระคาถาป้องกันภัย สาธุพุทธังปาการังอาชิตะจามิ อิติอรหังเวเวสินะโมพุทธายะ ภาวนาเมื่อจะออกจากบ้านไปเผชิญภัยให้ได้สิบแปดจบแคล้วคลาดพ้นภัยดีนักเล พระคาถาดับพิษไฟ เทโรโมคัลลาโน นะระกัตตัง โลหะกุมพี ทิสวาอัคคีปัตติกัมมติ ให้ชายดับพิษไฟเมื่อถูกไฟไหม้ น้ำร้อนลวกจะเย็นไม่พองไม่ร้อนเลย พระโมคคัลลานะลงไปเยี่ยมเมืองนรกฝูงสัตว์ทั้งหลายที่เสวยกรรมวิบากอยู่ก็ปรากฏว่าเย็นไปทั่วเมืองนรกด้วยพระคาถานี้ดีนักเล